มาทำแซนด์วิชกินกัน มีของอยู่ที่บ้านแล้วนี่นะ ทำไป แซนด์วิชหมูหยอง มีของอยู่ที่บ้านผมขนมกินไป นี่ นะ กินกินกิน นี่ทำกินเองไม่ทำขายไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ง่ายๆ กินอยากเยอะๆต้องเยอะๆแบบนี้ ทาเข้าไป มันมันหวานอร่อยอันเนี้ย ผมชอบกิน ทาทิ้งไว้ เสร็จ ทาอีก ระวังอ้วนนะ เราไม่สนละ ป่านนี้แหละ นี่ แค่นี้ เด็กๆหนูๆหรือผู้ใหญ่ก็ได้มาทำกิน ไปแล้วก็ เท นี่หมูหยอง ชุบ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  ใส่เยอะๆทำเองก็ใส่มันเยอะๆอร่อย ไส้แตกไส้ทะลัก นะ เสร็จแล้ว หนูหนู อันนี้ทำกินเองไม่ได้ทำขายนะครับ ประกบ ปุ๊บอืม เสร็จแล้วเห็นไหม นี่ก็จะเป็นแซนด์วิชที่เขาขายกันละ นี่มีดผ่า แวบ กดให้แน่นๆหน่อย ต้องมีคมๆนะ มีดมันไม่ค่อยคม เราทำกินเองไม่เป็นไร แวบ ไส้ทะลักนี่ ถ้าจะขายก็ทำซะดีกว่านี้นะ ขายใส่ถุงมือ ไส้ทะลัก นะครับ อร่อย แซนด์วิช ไส้หมูหยอง นะน่ากินทีเดียว ไส้ทะลัก กดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อ เดี๋ยวจะทำไส้อื่นให้ดู นี่ทำง่ายๆ